สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้มีเศรษฐีใหม่แน่นอนค่ะเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ
อืม
เดือนที่ สิบ มาแล้วค่ะ วันนี้วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เผลอแป๊บเดียวเดือน สิบ แล้วอะยังจำบรรยากาศต้นปีได้อยู่เลยคุณผู้ชม
อืม
เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านมาแล้วปีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีความตั้งใจอาถ้าตั้งใจอยากจะมีลูกน้อย คลอดแล้วหรือยังเตรียมมาเจอกันกับงานนี้ได้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรก สอง สาม สี่ ห้า สี่ วันเต็มไปช็อปมันเพื่อแม่ลูกกันค่ะ อมรินทร์ Baby and Kids Fair Carnival สองพันยี่สิบห้า นะคะ ครั้งนี้เป็น Carnival of Joy ค่ะ เชิญทุกคนมาเรียนเล่นรื่นเริงอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ งานจัดขึ้นพรุ่งนี้วันแรกนะคะ สองถึงห้า ตุลาคมนี้ สิบ โมงเป็นต้นไปค่ะ สินค้าของแม่และเด็ก คอกการรถเข็นของเล่นนำเข้า มีทั้งแบบในประเทศไทยแล้วก็เอา report มาจากเพื่อนบ้านโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
เออ ครบครันค่ะ ตั้งแต่คุณแม่เตรียมตั้งครรภ์ไปยันคุณแม่ลูกโตก็มีครบเลยในงานนี้
อืม
น่ารักมากอะเด็กๆมาทีไรมีความสุขกันทุกทีเลย
ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยอยากพาลูกมาปล่อยพลัง โอ้โห เอามาเลย งานนี้มีกิจกรรมเพียบ กลับบ้านไปรับรองสลบ
<chuckles> เล่นกันแบบสุดขีดเลย
เออ หรือว่าจะเอามาประกวดมาเวิร์กช็อปกันก็ได้ ถ้ามีของติดคอลูกทำไงอ่ะคุณผู้ชม
อืม
งานนี้แหละนะคะ ที่จะคอยทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้พื้นฐานด้วย เด็กๆค้นหาตัวตนของตัวเองได้ แล้วเอามาเล่นแบบฟรีนะ ไม่จำกัดเลยเล่นได้ทุกฐานทุกหมวดหมู่เลยค่ะ
อืม
มีการปั้นดินเบาตัวตลกพี่โบโซ่ เพ้นหน้าแฟนซี หมุนจานนักกายกรรมประดิษฐ์หมวกปาร์ตี้ มีละครใบ้ bubble show ด้วยนะคะ น้องๆก็น่าจะ happy อ่ะคุณผู้ชม ทั้งร้องทั้งเล่นในแบบของตัวเอง เอ บี เค Music Talent Show ค่ะ ก็จะชวนมาร่วมกัน
อืม
ค้นหาน้องๆที่มีใจรักการรีวิวนี่
อา
นำโดยเยต้าชาบูของเรา โอ้ยน้องชาบูนี่น่ารักจริงนะคุณผู้ชม
เออ เขาเล่นอูคูเลเล่ด้วยนะเมื่อกี้
เนาะอ่ะมามาเจอกันได้เลยนะคะ หนูน้อยทดลอง Talent Search ค่ะ งานนี้นะคะ เด็กๆที่เกิดในเดือนตุลาคม มาร่วมกันแต่งเค้กแล้วก็มอบเค้กร้องเพลงฉลองวันเกิดไปด้วยกันด้วย สองถึงห้า ตุลาคมนี้ฮอเก้าสิบเก้า ไบเทคบางนา อย่าลืมมาเจอกันนะคะ
อืม
ส่วนวันพุธกลางสัปดาห์กินไปทั่วมาแล้วคุณผู้ชม ไปไหนอะวันเนี้ยโอ้
โอ้โฮ ประเพณีอะไรเนี่ย
อีสานไหม
ไม่อีสานก็เหนือไหมคะ?
รอพี่กิ้งดูจากชุดน่าจะอีสานนะทอกันแบบนี้เป็นงานบุญโอ้โหหล่อจังพี่พลู
อ๋อ ไม่คุ้นตาเลย
งานบุญพวงมาลัยค่ะนี่เขาจะมีการประดิษฐ์เป็นพวงมาลัยเอาไปฟ้อนในขบวนแห่โบราณกลองตุ้ม
อืม
หือ
อยู่ในบ้านกุดว่าจังหวัดนครเออจังหวัดกาฬสินธุ์ขออภัย
อ๋ออีสาน
กาฬสินธุ์นะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไอตัวอ่อนเมื่อกี้ใช่ที่พี่กิ้งอยากกินหรือเปล่า
ใช่มดแดงไหมอะ?
ไม่รู้ว่าโอ้เห็นแล้วน่ากินอ่ะมาตัวเบ้อเริ่มเลยนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ใช่ไข่มุก
อา
พี่กิ้งมองแป๊บเดียวรู้เลยว่านี่คือของโปรดพี่กิ้งเอง
ค่ะ
ตัวอ่อนต่อค่ะ
อ๋
เอามา
อืม
อ
คั่วแล้วก็ไปทำแกงนางต่อ
อุ๊ย ไม่เคยกินเลย
ว้ายแค่ชื่อก็น่ากินแล้วเนี่ยโอ้พี่ภูแล้วเขายังมีขายไหมอะไปไม่เรียกน้องเลยอะจะรับหิ้วซะหน่อย
<chuckles> เออ น่าทานนะ ทำใหม่ ๆร้อนๆค่ะ
เนาะน่าสนใจมากเลยคุณผู้ชมอ่ะอย่าลืมติดตามกินไปทั่วมั่วบ้านงานหกโมงเย็นวันนี้นะคะส่วนท่านใดที่จะไปร่วมกิจกรรมงมหอยแครงกับพี่โนพี่พลุน้องมะปรางที่สมุทรสงครามนะคะกติกาเมื่อวานยังไม่ได้บอกเลย
อืม ทำยังไงล่ะ?
ถ่ายคลิปแนะนำตัวเองว่าคุณเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไง
ค่ะ
รักรายการตามอำเภอจานมากแค่ไหน
เออ
แนะนำเทคนิคให้คุณผู้ชมดีกว่าบอกว่าเนี่ยดูมาจากน้องกิ้งน้องบอลที่ไปมาแล้วอยากไปมากเลยค่ะ
อ
อื
เอ้
า
ม
ยลองดูนะคุณผู้ชมบอกไปเลยว่าเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนตัวยงมากแค่ไหนนะคะแล้วทำไมถึงอยากไปในครั้งนี้อยากตามรอยน้องกิ้งน้องบอลบอกเขาไปค่ะ
นี่เลยอะ
เออ
แฟนคลับตัวยง
พี่โนจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็ส่งคลิปไปที่
ค่ะ
inbox ของ Facebook ตามอำเภอจานแค่นี้เลย
อยากไป
อืม
ถึงวันที่
บ้าง
ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะจะมาเป็นคู่หรือจะมาเดี่ยวๆก็ได้ไข่มุกส่งคลิปไปสิ
ได้เหรอ
เออลองดู
เดี๋ยวเราส่งพร้อมกับพี่กิ้งพี่บอลเลยอยากตามรอยพี่
ลองส่งคลิปไปดู
ๆค่ะ
เอ
อย่างงี้นะ
แต่อยากให้ไปจริงๆวังหอยแครงที่เนี่ย
อ สนุก
เออ
อืม
ชอบกินหอยแครงอะ
เนาะ แล้วหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบแปด เขาจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ตามอำเภอจานค่ะ
อื ม
โอ้โฮ พลาดไม่ได้เลยนะ หอยแครงสดๆค่ะ
ไม่ได้เลยสนุกมากจริงๆ
ครับ
ส่วนงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะเมื่อวานนี้พวกเราไปกันมา Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะคุณผู้ชมปีนี้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะจะพาไปดูนะคะว่าไม่ใช่แค่การรวมตัวกันของภาคธุรกิจที่เห็นในประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้ขยายความร่วมมือไปทั่วเลยในเรื่องของการรักโลกการดูแลโลกแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยลดขยะลดภาวะมลพิษให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนการขยายความร่วมมือกันออกไปอย่าง บี ทู บี ค่ะปรับตัวกันสู่ความยั่งยืนเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงนะคุณผู้ชมแล้วจะเกิดขึ้นรูปแบบไหนติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่อ๋อยอังคนางค่ะ
การจัดงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่นิทรรศการด้านความยั่งยืนเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังเป็นการประชุมในเชิงธุรกิจ หรือว่ามีการต่อยอดในเชิงธุรกิจอีกด้วยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า บี ทู บี นั่นเองค่ะ หัวข้อที่มีการพูดคุยกันก็หลากหลายนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน เอ่อเมืองอัจฉริยะแบบนี้เป็นต้น แล้วก็มีการหารือกันทั้งในระดับในประเทศ แล้วก็ในระดับนานาชาตินะคะ รวมไปถึงการประชุมหารือกันของระดับ ซี อี โอ แล้วก็ ซี เอส โอ ด้วยค่ะ หลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นในงานคือความร่วมมือด้านความยั่งยืนของภาคธุรกิจค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบห้า คือการแข่งขัน Enactus World Cup สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดประชุม Sustainable and Livable City Expo ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน มีหลากหลายหัวข้อในการแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน
ปีนี้เนี่ยสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือเรื่องขององค์กรต่างประเทศนะคะ ปีนี้เรามีองค์กรต่างชาติมาร่วมเนี่ย สิบสี่ องค์กรด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ World Bank นะคะ หรือว่าสถานทูตต่างๆ ตั้งแต่ออสเตรเลีย ฟินแลนด์นะคะ อีกไฮไลท์หนึ่งจะมีองค์กรที่เรียกว่า Enactus เป็นเรื่องของการเอาเยาวชนนะคะ นักศึกษามหาวิทยาลัยที่ทำโครงการเพื่อสังคมเนี่ยมาประกวดกันนะคะ
นอกจากนี้การจัดประชุมเสวนาในหัวข้อเกี่ยวกับเศรษฐกิจยั่งยืน ยังจัดต่อเนื่องในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีงานใหญ่ระดับประเทศ Thailand Climate Action Conference สองพันยี่สิบห้า ขณะที่วันนี้ก็ยังมีกิจกรรม Australian Green Economy Mission to Thailand ภารกิจเศรษฐกิจสีเขียวจากออสเตรเลียสู่ไทย ซึ่งทางออสเตรเลียได้นำภาคธุรกิจด้านความยั่งยืนมาพบปะกับธุรกิจในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นความร่วมมือที่สำคัญในการพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนได้
โอกาสความร่วมมือมีมากมายหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาครัฐหรือว่าภาคอุตสาหกรรมนะคะ ประเทศเราทั้งสองประเทศอะค่ะ มีความต้องการที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจสีเขียว เปลี่ยนผ่านไปสู่ renewable energy อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยความร่วมมือระหว่างกันของเราจะเน้นไปที่การ sharing know how การที่เราจะร่วมมือกันทั้งทางภาครัฐแล้วก็เอกชน
ความร่วมมือของภาคธุรกิจยังเกิดขึ้นอีกมากมายหลากหลายเวทีภายในงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ตลอด สิบ วันนี้ค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีงานเสวนาที่ห้ามพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของนวัตกรรมธุรกิจ แล้วก็ความร่วมมือของเศรษฐกิจหมุนเวียนระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกใน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า เลยก็ว่าได้ค่ะ และที่น่าสนใจก็คือไฮไลท์ของ เอส เอ็กซ์ เลยนะคะ นั่นก็คือการจัด ซี อี โอ Panel ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวทีสำหรับผู้บริหารนะคะ ที่จะมาพูดถึงเรื่องของความยั่งยืนด้วยค่ะ
ไปนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ก็ยังมีทีมผู้ประกาศข่าวไป มีพี่ต้นกับน้องไข่มุกไปกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ไปกันหลายโซนเลยนะคะ
อ้าว
เป็นเกี่ยวกับ community พลังชุมชนแบบยั่งยืน
ว้าว
ครับ
ก็ไปรอชมกันได้แต่ใครที่ไม่สะดวกเดินทางก็ดูผ่านไลฟ์สดได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องมื้อเช้ากันหน่อยไหมคะ บางคนเนี่ยมื้อเช้าก็เป็นโจ๊ก
อืม
เป็นเกาเหลา แต่ว่าหนุ่มระยองคนนี้มื้อเช้าคือซอยจุค่ะหกโมงเช้ามาซื้อเนื้อ ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงวนกลับมาอีกรอบทีนี้ด่ากราดใส่แม่ค้าปาข้าวของพังยับเลยค่ะ
ช่วยเหลือจริงๆค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูปัญหาที่บ้านเรากันหน่อยนะคะมีสาวคนหนึ่งน่าจะเกิดอาการน้อยใจอะคุณผู้ชมแล้วน้อยใจหนักถึงขั้นที่ว่าไปจุดไฟเผาตัวเองเลยนะนั่นน่ะ
อืม อ้าว
โอ้เอ้ย
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เตรียมพบกับมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มหกรรมติวฟรีที่ แคส หกเก้า สหพัฒน์แอดมิชชั่นครั้งที่ ยี่สิบแปด เด็ก หกเก้า เตรียมสอบ คะแนน test ดีแน่ เพราะได้ติวฟรีที่สหพัฒน์แอดมิชชั่น ติวเข้มที่สุด ติวตรงจุด กับติวเตอร์ขั้นเทพระดับประเทศ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึง สาม ตุลาคมนี้ ติวฟรี พร้อมกันทั่วประเทศ สดจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน สมัครและรับชมทางเว็บไซต์สหพัฒน์ แอดมิชชั่น ดอท คอม สนับสนุนโดย
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล ภัยพิบัติสะเทือนพลเมืองโลก ถึงเวลาปรับตัว ร่วมมืออย่างยั่งยืน Sustainability Expo เอส เอ็กซ์ สอง พันยี่สิบห้า มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สิบ วันจัดเต็มตื่นตากับเทคโนโลยี ฟังเสวนา ตัวอย่างการลงมือทำจริง เต็มอิ่มจากเหล่าเชฟชื่อดังช็อปสินค้าดีต่อโลก ครบจบในที่เดียว เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Explore และโซนสินค้า Outdoor ก็มี ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
ชวนน้อง ๆ มาสนุกกันที่ เอส เอ็กซ์ Kids Zone ในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า พอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก พื้นที่การเรียนรู้ภายใต้แนวคิด Adaptation ปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีขึ้น และกิจกรรมให้ความรู้ในรูปแบบเสวนาสาธิตและเวิร์กช็อปเพื่อเด็ก ๆ ไปพร้อม ๆ กับช้อปปิ้งสินค้าของผู้ประกอบการรุ่นจิ๋วกับ Kids Weekend Market พบกันวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮแปด ชั้น แอล จี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Amarin Baby and Kids
งานอมริ
อมริน Baby and Kids Fair ชวนแม่ ๆ มาช็อปสินค้าแม่ลูกลดเยอะสะใจ โปรดีจัดหนักเพื่อแม่ ๆ ฟรีกิจกรรมสนุก ๆ เพียบ วันที่ สองถึงห้า ตุลาคมนี้ไบเทคบางนา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวรีบแก้ให้เลยนะคะ
แม่เสื้อเลอะหนูต้องขึ้นประกวดแล้ว
อืม
วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง
ตัวมัมจัดให้
My Mark T is
ดื่มแบรนด์ทุกเช้า เปิดวัน เปิดแบรนด์ หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
หกโมงห้านาทีวันนี้หวย ออกอ่ะคุณผู้ชมวันนี้มีเศรษฐีมีคนรวยแน่ๆนะคะ
อืม
แล้วอมรินทร์เราถ่ายทอดสดซะด้วย
ใช่
เออทุกงวดอะเนาะเตรียมทุกงวด
เตรียมแล้ว เออ แหม ก็เตรียมเอาไว้ก่อน
แต่ก็ แต่ก็
รับประกันพรุ่งนี้มามาครบทุกคนเหมือนเดิม
<laughs> อืม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำงานเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูความตื่นเต้นของชาวบ้านที่บ้านนี้กันหน่อยในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เขาบอกว่ามาทันเวลาพอดีค่ะ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่แค่เฉพาะเกิดขึ้นในโรงเรียนเกิดขึ้นบนท้องถนนอันนี้เราก็เห็นบ่อยๆโดยเฉพาะเสียงแตรได้ยินทีไรเหมือนมันปลุกความร้อนในใจทุกทีเลยค่ะ
อืม
อีกหนึ่งเรื่องร้อนค่ะ มีหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ ตอนแรกเนี่ยเกิดจากการร้อนใจสักพักหนึ่งร้อนกายค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีอาการน้อยใจแฟนสาว ร้อนอยู่ในใจ สักพักตัดสินใจเอาน้ำมันราดตัวเอง แล้วจุดไฟเผาตัวเองกลางกรุงค่ะ